สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เพนกวินแสดงตัวหน้าตำรวจ นัดคาร์ม็อบ 10 สิงหา แยกราชประสงค์ ฝากภารกิจไล่ประยุทธ์ไว้ในมือประชาชน ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลาประมาณ 12:50 น.ประชาชนกลุ่มหนึ่งเดินทางมารอให้กำลังใจนายพริษฐ์ ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน ซึ่งประกาศว่าจะเดินทางมาแสดงตัว พร้อมทนายความ จากกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีจากการกระทำกิจกรรม เซฟไผ่ดาวดิน ทีมทะลุฟ้า และประชาชนที่หน้าตชด.เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาบรรยากาศทั่วไปเวลาบ่ายโมง นายพริษฐ์ยังเดินทางมาไม่ถึง ตำรวจยืนตั้งแถวหน้าประตูอย่างหนาแน่น การจราจรยังคงสัญจรได้ตามปกติ จากนั้นนายพริษฐ์ก็เดินทางมาถึง ผู้สื่อข่าวรุมล้อมถ่ายภาพ ตำรวจประกาศให้ประชาชนอย่ากรูเข้ามา โดยจะเข้ามาได้เฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้อง นายพริษฐ์กล่าวหน้าประตูรั้วตำรวจ ว่านี่คือแนวทางของคนตัวเล็กอย่างเรา สันติวิธีสำคัญที่สุดคือความกล้าหาญ กล้ายอมรับว่าเราตัวเล็ก การจะล้มยักษ์ต้องกล้ายืนหยัดต่อหน้าคนที่มีอำนาจ วันนี้ตนใช้ความกล้าหาญมาเผชิญหน้ากับความยุติธรรม ขอยืนยันว่าไม่ได้ทำผิด เราเรียกร้องประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพ ประชาชนเรียกร้องทางออก แต่เจ้าหน้าที่ซึ่งรับคำสั่งนายมีอำนาจมากกว่า อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนรักษาแรงไว้ จากนั้นนายพริษฐ์ยังกล่าวถึงการนัดหมายการชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ ว่าขอให้ประชาชนมารวมตัวกันที่แยกราชประสงค์ โดยจะจัดเป็นรูปแบบคาร์ม็อบ ขอให้เป็นคาร์ม็อบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยจัดมา ต่อมาเวลา 13:25 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศให้ประชาชนรอข้างนอก และยืนยันว่าตำรวจไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ทุกอย่างจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย จากนั้นนายพริษฐ์พร้อมทนายความก็เข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งต่อมานายธนัท ธนากิจอำนวย หรือไฮโซลูกนัดก็นำขบวนคาร์ม็อบสลิ่มกลับใจ จากย่านทองหล่อ เดินทางมาถึงหน้าตำรวจ พร้อมกับประชาชนชู3นิ้วรับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ